สวัสดีค่ะ มาพบกับจิมมี่อีกเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทองคำนะคะ มาดูกันว่าทิศทางราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มอย่างไรบ้างค่ะ ราคาทองวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวในระดับสูงค่ะ แม้แรงซื้อทองคำถูกลดลงจากข่าวความคืบหน้าการยุติสงครามรัสเซียยูเครน และแนวโน้มเฟดอาจชะลอการปรับลดดอกเบี้ย จากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากการอ่อนค่าของเงินปอนด์ และนักลงทุนยังจับตานโยบายภาษีศุลกากรของสหรัฐในวันที่ สอง เมษายนนี้ ทำให้ทองคำยังสามารถทรงตัวในระดับสูงต่อไปค่ะ กลยุทธ์การลงทุน เปิดซื้อ หากราคาย่อตัวแต่ไม่หลุด สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากหลุด สามพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ รอซื้อที่แนวรับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปิดทำกำไรบางส่วน หากราคาไม่ผ่านแนวต้าน สามพันยี่สิบแปด ถึง สามพันสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากยืนเหนือแนวต้านได้ รอปิดที่แนวต้านถัดไป สามพันสี่สิบเจ็ด ถึง สามพันห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัดขาดทุน หากราคาหลุด สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ใครที่กำลังวางแผนลงทุน อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ฝากกดติดตามกดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารดีๆจาก YLG นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ